สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ นะครับพาท่านผู้ชมมาดูการ ปรับพื้นที่ของสนามวูดบอล ปางปุเลาะอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาเพื่อเตรียม ต้อนรับนักกีฬาที่จะมาแข่งการวิ่งเทรลนะฮะปางปุเลาะ ก็ เราก็ได้มีการให้ข้อมูลอัปเดตไปสำหรับ สมาชิกวูดบอล จากจังหวัด หนองคายครับได้ส่งคำถามมา ถามกับ G-Folk ว่า หลังจากที่ได้นำเอาเกม G-Folk Par 3 ไปทดลองสาธิตให้กับสมาชิกที่ จังหวัดหนองคายได้ทดลองเล่นดูนะฮะก็เกิดคำถามมา 3 ข้อครับก็เลยส่งคำถามมาถามยัง G-Folk ก็เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้ทั้ง 3 ข้อนะฮะ ข้อแรกก็คือลำดับการขึ้นของเกม G-Folk Par 3 ในแต่ละสนามนะฮะเป็นอย่างไรนะฮะ คำตอบก็คือ ถ้าเรายกตัวอย่าง 1 กวนนะเฉพาะ 1 กวน 5 คนนะฮะ ในการ ออก กวน สนามแรกของทั้ง 5 คนเราจะมีการกำหนดลำดับ 1 2 3 4 5 กำหนดให้ นักกีฬาแต่ละคนลงทำการแข่งขันโดยคณะกรรมการหรือทีมผู้จัดการแข่งขันกำหนดให้ก่อนเลยนะฮะขึ้น 1 2 3 4 5 ใครขึ้นก่อนขึ้นหลังสามารถจัดได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะ เมื่อแข่ง ผ่านพ้นไป 1 สนามนะฮะในการตีพา3 จบ 1 ได้ 3 แต้ม จบ 2 ได้ 2 แต้ม จบ 3 ได้ 1 แต้ม ถ้าตีออกหรือจบภายใน 3 ครั้งไม่ได้ได้ 0 แต้ม จบสนามที่ 1 ปุ๊บ ลำดับในการขึ้นในสนามที่2นะฮะเราจะให้คนที่มีคะแนนสูงสุดในก๊วนนะฮะใครที่ทำแต้มได้เยอะที่สุด ก็จะได้ขึ้นเป็นคนที่ 1 ในสนามที่2นะฮะหลังจากนั้นไล่ตามลำดับครับใครที่มีคะแนนมากเป็นอันดับ 2 ก็ขึ้นเป็นอันดับที่ 2 แล้วถ้าสมมุติว่าคะแนนเท่ากันยกตัวอย่างเช่นมีที่ 1 2 คนมี 3 แต้มเท่ากัน 2 คนสนามต่อไปใครจะเป็นขึ้นก่อน ให้ดูที่ว่าสนามแรกใครที่เก็บ 3 แต้มได้คนสุดท้าย ก็จะได้เป็นคนขึ้นเป็นคนแรกในสนามที่ 2 ครับ หรือว่าถ้าที่ 2 ที่ 1 มี 3 แต้มคนเดียวเท่ากับว่าสนามที่ 2 เขาจะขึ้นเป็นคนแรกส่วนลำดับที่ 2 ที่มีแต้มเท่ากันอาจจะมี 2 แต้มเท่ากัน 2 คนใครจะเป็นคนขึ้นอันดับที่ 2 ก็ให้ดูว่าใครที่ทำได้ 2 แต้มเป็นคนหลังสุดก็ให้เป็นคนขึ้นก่อนนะฮะ ก็ถือว่าเราจะไล่ลำดับตามนี้สาเหตุที่ G-Folk กำหนดกติกานี้ขึ้นมาก็เพราะว่า ในการขึ้นแต่ละสนามเราจะได้รู้ครับว่า ใครมีแต้มนำมาเป็นอันดับที่ 1 2 3 4 5 ไล่ตามลำดับทุกๆสนาม จะเป็นการเช็คแต้มของนักกีฬาเองนะฮะถ้าหากเราไม่มีการเรียงลำดับแบบนี้ เดี๋ยวพอเล่นไปสัก 2 3 4 สนามอาจจะจำแต้มสลับสับเปลี่ยนกันได้เพราะฉะนั้นเราจะมีการ ทวนลำดับให้นักกีฬาได้ทวนลำดับของเพื่อนๆในการแข่งขันด้วยว่าใครมีแต้มนำแต้มตาม นี่คือจุดประสงค์นะในการเช็คแต้ม ในกลุ่มก๊วนกันเองนะเพราะฉะนั้นในการแข่งขัน G-Folk Woodball Par 3 ถ้าทุกคนแม่นยำในการนับแต้มเรื่องของการจดสกอร์เราจะตัดออกไปได้เลยครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องห่วงพะวงเรื่องของการจดสกอร์นะแต่ถ้ามีการเป็นแมตช์การแข่งขันที่เป็นทางการหรือว่ามีเงินรางวัลก็จะมี scorer ไว้จดแต้มเพื่อที่ว่าจะเป็นลายลักษณ์อักษรไว้สำหรับให้นักกีฬาเซ็นยอมรับด้วยเพราะว่าแมตช์การแข่งขันของ G-Folk นะฮะถ้าเป็นเปิดหมวกกันเองนะฮะเราไม่จำเป็นต้องจดแต้มก็ได้ถ้าแม่นยำในการคิดนะแต่ถ้าการแข่งขันอย่างเป็นทางการเราจะมี scorer เพื่อบันทึกนะหรือถ้านักกีฬาสามารถบันทึกกันเองได้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ scorer นะแต่เราก็จะมีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานเช่นเดียวกันครับ จุดประสงค์ครั้งที่2นะฮะ นอกจากเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของการจำแต้มแล้วก็การทวนลำดับใครนำใครตาม แต่ละสนามแล้วก็จะเป็นในเรื่องของกองเชียร์ครับบางทีในการแข่งขัน G-Folk Par 3กองเชียร์อาจจะอยู่ห่างจากเหตุการณ์หรือว่าไม่ได้อยู่ในข้างๆสนามตามดูตลอด เวลาเรามองมาในสนามถ้าเราเชียร์ก๊วนไหนเห็นใครขึ้นเป็นคนแรกก็สันนิษฐานได้เลยครับว่าณตอนนี้ นักกีฬาคนที่ขึ้นคนที่1ของแต่ละสนามจะเป็นคนที่ทำแต้มนำอยู่ใครขึ้นอันดับ2ก็คือทำแต้มได้อันดับ2นะก็จะทำให้อรรถรสในการเชียร์ สามารถรู้ได้เลยว่าณตอนนี้ใครอันดับ1 2 3นอกจากนักกีฬาจะเช็คกันเองแล้วก็จะทำให้กองเชียร์หรือท่านผู้ชมที่ตามมาเชียร์ FC ทั้งหลายก็สามารถตามลุ้นไปด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีการแซงขึ้นนะถ้าใครสามารถทำแต้มแซงขึ้นมาก็จะได้ขึ้นก่อนนะใครที่ทำแต้มนำมาช่วงต้นแล้วไม่สามารถทำแต้มได้ก็จะตกอันดับไปนะเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมือนเกมการวิ่งที่มีการแซงกันให้เห็นนะฮะอันนี้ก็เป็นกฎกติกาในเรื่องของการเสิร์ฟว่าใครเสิร์ฟขึ้นก่อนขึ้นหลังจนครบ12สนามก็รวมแต้มกันไปนะฮะ ส่วนคำถามข้อที่2ครับในเรื่องของการเสมอกันเมื่อครบ12สนามทำไมต้องมีการตัดสินเพื่อให้เกิดผลแพ้ชนะนะฮะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าถ้ายกตัวอย่างก๊วนมี5คนนะฮะ ครบ12สนาม ถ้ามีที่1เท่ากัน2คนแต้มสูงสุดยกตัวอย่างเช่น13แต้มเท่ากันนะฮะแล้วก็ อีก3คนก็แต้มน้อยกว่า13แต้มเพราะฉะนั้นในการตัดสินผลว่าใครจะได้อันดับ1ในก๊วน เราจะจัดตัดสินการโดยการ shooting ครับการ shooting ตอนนี้นะฮะ G-Folk ได้แก้ไขจากเดิม นักกีฬาจะ shooting แค่2รอบนะฮะผลัดกันวางลูกในระยะเท่าไหร่ก็ได้ในระยะระหว่าง2ถึง6เมตรให้นักกีฬาสามารถเลือกผลัดกันวางได้ รอบละ1คนนะฮะแล้วก็คู่ต่อสู้ก็จะวางจุดเดียวกันกับที่เราวางซึ่งหลายๆท่านบอกว่ามันสับสนก็เลยขอให้ G-Folk ได้เปลี่ยนกติกาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นการ shooting 5ลูกครับก็เท่ากับว่าเมื่อครบ12สนามคะแนนเท่ากัน อันดับที่1เท่ากันมี13แต้มเท่ากันก็ขอยืมลูกฟุตบอลของนักกีฬาในก๊วนคือ5คนคนละ1ลูกนี่แหละฮะ เอามาตั้งในระยะ3เมตรก็ได้2เมตรก็ได้4เมตรก็ได้แล้วแต่ในก๊วนจะกำหนดว่าเราต้องการ shooting แข่งกันในระยะที่เท่าไหร่นะถ้าเป็นเกม G-Folk ก็ขอแนะนำให้เป็นระยะ3เมตรนะฮะ3เมตรนี่ก็จะยิงสนุกมากครับ5ลูกผลัดกันยิงนะฮะ ใครสามารถยิงเข้ามากที่สุดจากจำนวน5ลูกก็ถือว่าได้อันดับที่1ไปนะฮะก็วัดกันไปเลยในการ shooting อันนี้คือกรณีเสมอกัน 2 คนนะถ้าเสมอกัน 3 คนก็ 3 คนคนละ 5 ลูกใครมี จำนวนลูกในการยิงเข้าในการ shooting เยอะสุดก็ได้อันดับ1นะรองลงไปก็ 2 3 ใครยิงได้มากก็อันดับ 1 ไป แล้วถ้าสมมุติว่าอันดับที่ 1 คนเดียว มี 13 แต้มแล้วอันดับที่ 2 มี 2 คนมี 12 แต้ม ก็ให้อันดับที่ 2 2 คนนะครับมา shooting แข่งกัน 5 ลูกเหมือนกันเพื่อตัดสินว่าใครจะอยู่อันดับที่ 2 หรืออยู่อันดับที่ 3อันนี้เป็นการตัดสิน shooting เพื่อให้เกิดอันดับ 1 2 3 4 5 ไม่มี การ มีอันดับซ้ำมันจะมีผลเกี่ยวกับการแข่งทีมด้วยเพราะฉะนั้นในการแข่งแต่ละก๊วนจำเป็นจะต้องหาข้อสรุปให้ได้ว่าใครมีแต้มอยู่อันดับ 1 2 3 4 5 นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 2 ในเรื่องของ การแข่งในเกม G-Folk Par 3 หรือหลายๆท่านบอกว่าถ้าเราไม่ shooting แข่งกันได้ไหมก็จบเกมไปเลยอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะก็คือสุดท้ายแล้ว อยู่ที่ว่าเราต้องการผลแพ้ชนะ 1 2 3 4 5 หรือเปล่านะบางทีอาจจะบอกว่า 5 คนชนะที่ 1 ก็จบละที่เหลือจะเสมอกันหรือไม่เสมอก็ไม่ต้องตัดสิน shooting กันก็ได้นะก็เป็นเกมที่เราสามารถมาประยุกต์ใช้สนุกๆได้นะขอให้เป็นที่ยอมรับกันในก๊วนในกลุ่มก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ ต่อไปนะครับอีกข้อหนึ่ง ในเรื่องของคำถามมีสมาชิกเสนอว่า ในเกมนี้มันจะมีกรณีที่ เสิร์ฟลูกแรกลูกออกนะฮะตามกติกาของ G-Folk ก็คือ0แต้มทันทีนะฮะ แต่สมาชิกก็แนะนำมาว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะ ตั้งกติกามาว่าถ้ายิงลูกออกสามารถ กลับมาวางแล้วก็สามารถยิงได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าในการเล่นเกมวูดบอล ทั่วๆไปเวลาตีลูก OB ออกก็สามารถนำลูกมาวางแล้วก็สามารถเล่นได้ต่อก็คือจะนับเป็นครั้งที่ 3 ซึ่ง G-Folk Par 3 ก็สามารถทำได้โดยที่อันนี้สามารถทำได้นี่หมายถึงว่าความเห็นของนักกีฬานะฮะก็ควรจะสามารถทำได้โดยที่ตีครั้งที่ 1 ออกแล้วก็นำลูกมาวางแล้วก็ยิงเป็นนับครั้งที่ 3 จะเข้าไม่เข้าก็อยู่ที่ฝีมือของนักกีฬาอันนี้เป็นข้อเสนอของนักกีฬานะฮะแต่ G-Folk ได้อธิบายคำถามนี้ให้กับสมาชิกที่เคยถามมาแล้วนะแล้วก็ทำความเข้าใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นก็คือสาเหตุที่ G-Folk ตั้งกติกานี้ขึ้นมาถ้าลูกออกถือว่าแต้มศูนย์ทันทีนั่นก็เพราะว่า 1 คือระยะในการเล่น G-Folk Par 3 เป็นสนามที่ไม่ยาวเพราะฉะนั้นในช็อต วางเนี่ยเสิร์ฟวางยิงนี้จะเป็นช็อตที่พลาดไม่ได้เลยนะเป็นการฝึกทักษะในการเล่นวูดบอลเพราะฉะนั้นถ้าตีลูกออกตีลูกเลยหลังเกตถือว่าแต้มศูนย์ทันทีและที่สำคัญ G-Folk แก้ปัญหาในเรื่องของการถกเถียงกันในที่ การเล่นต่างๆจากประสบการณ์นะบางที เสิร์ฟออกไปแล้วลูกออกเวลานำลูกกลับเข้ามาเล่นในสนามเราไม่สามารถจดจำได้ว่าลูกเราออกตรงจุดไหนแล้วเวลานำกลับมาวางมันจะมีผลได้เปรียบเสียเปรียบกันบางทีลูก ที่ออกอาจจะออกเส้นไม่พ้นโค้งตัว L แต่นักกีฬาหยิบมาวางแล้วสามารถมีมุมที่จะยิงได้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการถกเถียงกันในอนาคตเพราะฉะนั้น G-Folk ก็เลยตัดปัญหาว่ากติกานี้เพราะฉะนั้นเราตัดออกไปเลยนะฮะถ้าลูกออกหรือว่าตีเลยเส้นหลัง หลังเกตก็ถือว่าแต้มศูนย์ทันทีครับอันนี้ก็คือ3ข้อที่ จะมาตอบคำถามให้กับสมาชิกนะก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกจาก ชมรมฟุตบอลหนองคายด้วยนะฮะที่ได้ดูคลิปวิดีโอจาก G-Folk แล้วก็ได้ลองนำไปทดลองเล่นแล้วก็มีคำถามถามจากสมาชิกมาก็ถ้ามีปัญหาอะไรอีกก็สามารถสอบถามมาได้ครับยินดีที่จะตอบคำถามแล้วก็อยากให้สมาชิกทุกๆท่านสนุกกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาศึกษาเกม G-Folk จาก แม่ใจจากสนามปางกุเลาะหนองเลงทรายได้เลยนะโดยตรงนะฮะปลายปีนี้เราคงจะได้มีการทำการอบรมอย่างเป็นทางการในเกม G-Folk Par 3ด้วยถ้าอย่างไรก็ติดตามอัปเดตของ G-Folk ไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวกันครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ทุกท่านให้เข้าใจและเล่นสนุกกันนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอเล่นกับสมาชิกตอนนี้รออยู่นะ มาได้เลยครับมาได้เลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ครับสมาชิกจากปางปุเลาะครับ โอ้ แบบนี้ครับลูกนี้ศูนย์แต้มทันทีนะฮะตีออกเลยหลัง เกตนะฮะ
สนามใหม่นะจ๊ะ
ลูกนี้ ยังมีสิทธิ์ได้เล่นต่ออยู่นะเพราะว่าลูกยังไม่ออก
แต้มเดียว
แป๊บเดียวเนาะ
นี่ครับ อันนี้ครั้งที่สอง แล้วก็ จบสามได้หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวมาดูลุงชัยครับยิงครั้งที่สอง
ซาโจซา
โอ้โห
โอ้โห เก็บสองแต้มครับ
คุณทำอย่างนี้ใครมาแข่งกับคุณ
ชัยแสงสกาว นี่ครับพลโชหวยครับ
พ้นโชคไหม
วางมาครั้งที่สองแล้วก็จบครั้งที่สาม โอเคครับได้หนึ่งแต้มครับสนามแรกได้กี่แต้มกันแล้วครับเนี่ย
สองครับ สอง
เดี๋ยวขอขึ้นตามลำดับใครมีแต้มเยอะสุดขึ้นก่อน
ใช่สี่
ลุงชัยมีสี่แล้วนะ
ผมมีสามคนมีสาม
เอาลุงชัยมีสี่ได้ไงอ่ะ
สองสองสองครับ
ลุงชัยมีสองสิเพราะว่า
สี่ครับ
อ๋อสี่สนามนี้ได้สองสนามที่แล้วได้สองโอเคสี่แต้มขึ้นก่อน มาดูหนึ่งสนามครับเป็นตัวอย่างนะครับ
คนได้สาม
สามแต้มขึ้นเป็นอันดับสองครับตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีคนที่แต้มนำคือลุงชัยนะฮะ พี่เกากี่แต้มครับ
3 แต้มครับ
3 แต้มเท่ากันนี่กับพี่พลอันดับ2
เฮ้ยออกแล้ว
ไปแล้ว
เออไปแล้ว
วันนี้นี่เราต่อไปครับขุนแคระมีกี่แต้มครับ
3เอา2ครับ
2 แต้ม วันนี้นี่เราเอาไม้ไผ่ออกแล้วนะฮะ ก็ตัดหญ้าเตรียมสนามไว้สำหรับกางเต็นท์ เดี๋ยวตามกติกาครับใครใกล้เล่นก่อนครับ ลูกใกล้ต้องเล่นก่อนนะฮะกติกาของ G-Folk นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็เล่นครั้งที่2กับครั้งที่3ต่อเนื่องกันเลย
เยี่ยมบ้านนะ
เฮ้ย
0 แต้มครับ
หนบยากับกินเนาะ
โอเคเยี่ยมครับได้2 แต้ม
5 แต้ม
เป็น5 แต้มครับ ลุงชัย มี4 แต้ม
โอ้โห
โอ้
5 แต้มเท่ากันแล้ว
ย ได้อีก1 แต้มครับ
หลังไปก่อน
เป็น5 แต้มตอนนี้ลุงชัยมี5 แต้มและก็เป็นคนที่ เก็บ5 แต้มได้คนล่าสุดได้ขึ้นก่อนครับ ถึงแม้ว่าคะแนนจะเท่ากันกับ พี่พลนะฮะ
ไปแล้วครับลุงชัย
ออกแล้วครับ
อย่างนี้เนี่ย
ออกครับ0 แต้มทันทีครับสนามนี้นะฮะ
แค่10ดอกว่าโอ้ย
22
5 แต้ม
เยสาม
นี่ครับ เกา3 แต้ม แล้วก็